สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยกับ เข้ากับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดสีชมพูบ้านน้ำโมง ผมเป็นหมอลำมาได้มาที่นี่ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนมาตั้งวงเป็นของตัวเองก็ได้มาหลายครั้งมาทุกครั้งก็มากราบหลวงพ่อขอปัญญาจากพ่อองค์ตื้อพระพุทธรูปที่ผมยึดถือระลึกถึงทุกครั้งเมื่อทำการมงคลพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็ร่วมอนุโมทนาสาธุนำเต็มเลยพี่น้อง บอสบอยศิริชัยเราร่วมกับ อันยายนิวขออนุญาต อ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็กดไลค์กดแชร์ กดร่วมอนุโมทนาสาธุเต็มเลยพี่น้องอนุโมทนาสาธุร่วมสุผู้สุคนเราก็ มีอัน น้ำใจไมตรีที่มอบให้ถือเป็นแรงใจให้สู้ต่อขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่าน อยู่จนเต้ยลาครับพี่น้องไทยพี่น้องลาวฮักหลายเด้อจังหวัดหนองคายติพี่น้องปีหน้าพบกันใหม่งานนมัสการหลวงพ่อ พระเจ้าองค์ตื้ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ป้าดพี่น้องคนหลายคักหน้าเวที คนเยอะมากๆกับขอบพระคุณพี่น้องจังหวัดหนองคายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจ หลายหลายพี่น้อง เพิ่นก็ร่วมอนุโมทนาสาธุนำเต็มเลยพี่น้องจ้า สุดยอดมากจริงๆค่ะบอสบอยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมา เป็นกำลังใจให้หลายหลายพี่น้องเมื่อคืนนี้แฟนนั่น เอฟ ซี ท่าบ่อหนองคายรักไอ้บอยจ้า หล่อสวยมากร้องเพลงเพราะมากๆที่สุดเลยครับ ปาดอ่อนสอนนำจ้ารอชมยันสว่างเลยแม่นพี่น้องจนสิแจ้งแล้ว แฟนคลับก็เต็มหน้าฮ้านอยู่พี่น้องสุดยอดค่ะอีหลีหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าโอ้ยไปทางใดมาทางใดก็ แฟนคลับแฟนเพลง เต็มไปเบิดพี่น้องสุดยอดมาให้กำลังใจล้นหลามอีหลีพี่น้องสุดยอดมากจริงๆดูแล้วอบอุ่นมาก ฟ้าสางคนยังแน่นเหมือน งานเพิ่งเริ่มเลยค่ะเสน่ห์ของคุณบอยที่ยืนหล่อยิ้มหวานหวาน ให้แฟนเพลงบนเวทีและเสน่ห์ของหมอลำที่มีจังหวะสนุกสนานดึงใจพี่น้องแฟนเพลงสองฝั่งไทยลาวได้อย่างหมดใจ อยู่จนนาทีสุดท้ายคงกลับบ้านกันด้วยรอยยิ้มความสุขและ รอที่จะเจอกันใหม่นะครับพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัยเป็นกันเองค่ะพี่น้องเป็นตาฮักค่ะพี่น้องจ้าบอยอย่า น่ารักที่สุดเลย พี่น้องมาชมกันเยอะมากขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะบอสบอยศิริชัย สะออนเนาะพี่น้องจ๋าแฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจล้นหลามโอ้ยดีใจกับหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยอันพระนางมีแต่คนสวยๆหล่อๆใส่ชุดเพชรโอ้ยสุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องจ๋าจังใดก็ขอให้บอสบอยพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางอย่าลืมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุนำเด้อจ้าสาธุพี่น้องจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย